สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย มาพบพ้อสาวดวงมื้อนี้ก็กำลังสิเข้าป่าหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ไปนำกันสี่คนเนาะ ไปหาหน่อไม้แกงกินตอนเที่ยง กะขุดจิหล่อเลยเนาะ โดยทางป้านางทางป้าแต่งเพิ่นก็ย่างไปก่อนสาวดวงเลยเนาะ โดย ป้าแต่ง นี่เด้มาสอนในนี่นี่ <laughs> เอาได้แม่ เอาได้แม่ จะสิเอาขึ้นล้อได้บ่
เจ้าของก็ยกขึ้นล่ะ เอาไปเผามันก็หลายคนนะแม่เจ้าของ
พาพี่ก้อนไม้ก้อนนี่ขึ้นเหี่ยวหมดเลย
โอ้โหดอก เอาไปหลาย
สบายดีป้านาง
โอ้ย สบายดี โดย เข้าป่านำกันเด้อมื้อนี้
นุ่งสิ้นซะเนาะ เข้าป่ามื้อนี้น้ำสิเกาะแหละ
ก็ไปเลยเด้อนี่ แต่เช้าทานก็หมูมา หมูมาของเข้มแล้วก็ไปนั่นแล้ว
ปุ๊บปั๊บเลยเนาะ
เด็กไอ้เนี่ยก็บ่ใส่เองนะ ของเข้มแล้วก็ไปเลยอะ
แม่พากันเว้ามีหยัง พากันเว้าตลกอีก
ยังก็เอาเหรอวะ
เราอ้อม เราอ้อม เขาเข้ามาในนี่แหละก็เอื้อยแซงมือน่ะ ได้พอแกงได้กอเดียวนี่
แหนงหน่อยก็เอาบ่
บ่แล้วเอาโทนี่โป้นี่ ยังบ่หมดปานใดดอกยามนี่ ยังพอได้อยู่
หมดหลายเลย
หลายก็เอา เคาะก่อน หาหน่อไม้เมือแกงซุ่มตอนเที่ยง ได้อยู่เทิงนี่
แมงน้อยพอดีเป็นหน่อเป็นหน่อเลย
ตัวนี้งามเลย นี่ แม่น อ่อนอยู่ แกงอ่อนไว้สวยหวานหวาน หักเอา ตัวเทิงเด้นี่ นี่อันนี้ น้อยโพดก็อย่าเอาหลายคุณพี่
มันก็บ่ได้น้อยแล้วก็ดี
เห็นบ่ตัวเทิงนะ
เออ เออ ยังตอด หมดจะลอย นี่เด้ แม่นอีหลี โอ้ เจ็บเด้
สอดทางนั้น
ทางไหนเดี๋ยวนี้
เห็นบ่
โอ้ ปวดเด้
ถอดโปมือนี่ นั่นแหละจ้า ตัวยาว ตัวยาว
เออ มันปวดตีน
เฮาบ่ได้มาหาทางนี้ดนเลย หาแต่แถวใกล้ๆ
หมด
นี่เด้ ตัวนี้เบิ่งเขาสิหักนะ เนาะ สะดวงเห็นแล้ว สองยอด
หมด หมด อันนี้ทะเลาะสอด
อยากเมิดเลยหน่อไม้ยาม เดือนหน้าจักว่าเมิดเนาะ แห้งน้อยแล้วเดือนหน้านี่ นี่บ่ทางนะ ย่างเข้ามาเบิ่งดู นี่เด้ นี่ นี่ เห็นบ่ นั่นน่ะ นะ ตัวยาวนะ กาย ตากายแล้ว พุ่น
ตากาย
นั่นแหละ
ตาก็บ่อยากเห็นหงปานใดเด้
บ้องมันยาวได้ยามนี่ เพราะว่ามันขึ้นเหี่ยวเนาะ
มันย่อหมดนี่
แม่น
หลายก็ได้ก็ได้
อยู่ไสก็มีหมด หมดงาน
เนาะ เอาใส่กระตามันจะบ่ยาว
ทางป้าแต่งกับป้านางเพิ่นก็ไปก่อนเฮาแล้ว 9 โมงแล้วเด้นี่ ยนต์ออกเลย มีคนมาถาง
เขาถางนี่ดิ ทางหลุม
ได้แต่ยอด ขึ้นเหี่ยวหมดเลยเนาะ พี่เด้อ อยู่พี่เด้อ น้ำมาจับ เข้าขี้เหนียงเลย หลายปีเลย อย่าคลองได้ ล้มได้
โนนี่นี่นี่บุกี้
สຽงกับมาลุงพุ่งพวดนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเสียงก็บ่อยากชัดเจนปานใดยามนี้บ่อยากถือเสียมฮักเอาหลดเนาะเสียงปะนาง
เด็ดนี่
บ่มีน้องมีแต่แหนงงามนี่
มันเป็น
นอบ่ บอกก็ย่าไม่ขี้ลายหาก็ไม่
เจ็บอีกเลย
ข่อยจิรอกันยังบ่เห็นจักไข่
โอ้ย
เด้ยได้ก่อนนี่มาให้ทั่วนี่เด้อผู้เห็นน้ำใหม่ทงงานนี่ขาดได้น้ำใหม่นี่ สิยังบ่มีไผมาหาเนาะมื้อนี้
อันยังว่าอ้ายนะเรียกเขามา
บ่ละข่าวทางเฮือนเฒ่าอูผู้เด้
อืม
ผัวสาวอัน อันผู้เพื่อนละทางเขาหงสีหั่นนะ
อืม
เขาเป็นตำรวจเนี่ย
อ้ายนี่นะ
ของกู
มีแนวแล้วนะมีแนวแล้วเหรอ
บ่เรามาหาอยู่เลยเลย เอ้าตัวนี้เอาบ่ได้ตัวน้อยตัวนี้งามงามก็บ่ได้อย่างอัพปันใดได้ตัวน้อยนี่แต่ว่าอันน่ะสะอ้อนบ้องมันยาว หัวหยุ่งหัวยองหมดพี่น้อง มาเด้อมาเอาหน่อไม้น้ำสาวดวงเด้อหลายแท้ๆโอ้ยเสียงหักหน่อไม้
มันเปาะตะมวน
ขึ้นเอี้ยวหมดกะหลายหลาย
ที่ด้านเบาะ
ฮะ
ที่ด้านเบาะนั่น
แม่น
ก็นอกนะก็นั่นว่าฉันไปหากล้วย
ควายเสียบ่ ไปไว้แท้ ควายไปนั่งเสียไปนั่งไปหาควาย
ก็เลยอ่อน ยาวเลย
ก็หมดคายเลย
มันยาว
แต่ก็
ที่ดอกยังมีจะสวยอ่ะ
ข้าวคุดกระยาจิหล่ออนามัยก่อน นักหน่อไม้ก็สิพากันเมื่อแล้วสิบริคุดและจิหล่อค่ะว่ะ ถูขุมาหมดนี่ ยุ่งกับบินใส่หูอยู่ นี่มาถือสัก เห็ดยังนะ เสียงหักหน่อไม้บ่
ตบมือ
<laughs> ก็เป็นยังมือน่ะ
หมด
มือนี้ผู้ละกะตาผู้ละกะตาสงสัยเต็มอยู่กะตาแต่ละคนนี่
แต่ไม่ใช่มีแฟนเฮียนลาเด้
ป้าแต่นี่หาขำมันสิบ่แข็งหมดบ่ แล้วว่าเอาบ่
อืม แรง มันนอนเพื่อนอีก
อืม ย้อนน้าบ่ได้สัตว์ ย้อนน้าบ่ได้มือบ่ถึง หาไปนี่ขอยกับพ่อหาน้ำอยูมาเลยฮักเอาโหลด
มันเป็นหนอใหญ่มันก็ต้ม เป็นแจ่วฝา
ห้องไปกุ๊บเฮา
และใส่ไฟเดี๋ยวนี้
ลืมเฮาลืมแล้ว อยู่หัวโพนตัวนี้ ทางปะนางกับไปปลาเลย เฮ็ดได้เสียได้บาดนี้อยู่ในพวก เอิ้นเบิ่งดูค่ะปะนางทำไมขึ้นเทิงเลยบ่
ปะนาง ปะแตง
เสียงเงียบ
สงสัยอยู่
<laughs> บ่มีสัญญาณตอบรับ
เออ พ่อของอยู่
บ่ได้ถือมีดมาเนาะ เฮาก็สิหักเอา เอามือหักเอา ว้าว อยู่ เฮาไปถือถุงยางมาเนาะเอื้อยใหญ่ แต่ว่าเฮาหักบ้องมาแล้วเอาเข้าถุงยางเลยนะ มันจั่งบ่เปื้อน อันนี้เพื่อเฮาเมือดับหมดบ้องมันนะ ใกล้สิพอแกงเลยเนาะ เต็มคุนี่กะจั่งสิพากันเมือ ถือมาพุ้นละกะต่า พุ้นละกะต่าเนาะ กะต่าไผกะต่ามัน แต่ว่าสะดวกเมือนี่ก็เอาให้ป้านางเพิ่นปอก ปอกต้มเนาะ แกงครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้มจ้ำแจ่วครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้อง เขาข้างไม้ โอ้ย เดือนหลายแท้ ว้าย เสียมบ่เข้า ซับข้างไม้ก็ห้องบ่ขาด เลิกแท้เจ้านี่ นั่งขุดจิหล่อคักนี่พี่น้อง ขี้ดิน ขุดลงไปฝันฮูบักใหญ่มัน นี่ จับ นี่คือตัวแม่ ไข่ออกเลย แต่ตัวเดียว ได้ตัวเดียวตัวแม่ครับ นี่สองหู พากันเมือแล้วบ่จักปะนางน่ะ อยู่ดอนเทิงบ่ สองหู ทอดกันกับบ่จัก หูนี่ก็ยังบ่สุดอยู่ โอ้ย ฮากไม้ก็ใหญ่แท้ นี่ก็ฮากไม้ใหญ่ๆ ควายนี่ฮะ ญาติได้สามโตอยู่เอ้ยใหญ่ คันเฮาบ่ขี้ตั๋วเจ้า ได้สองโตแล้ว ลายดีก่อนพี่น้อง บอกเอื้อยใหญ่เพิ่นเข้ามากิน เพิ่นบ่เข้ามาเอาเนาะ ดวงก็เลยเข้ามา สำแขนสะดวกผู้นอนนี่ โดย ไปถ่าเอาหน่อไม้ก่อน ถ้าค่อยนี่เด้อ อย่าพาไปป่าเด้อ นี่ ຫັກເອົາບ້ອງມັນ ເສຍດາຍ. ຍັງບໍ່ໄດ້ອອກ ຍັງຫັກໜໍ່ໄມ້ຢູ່. ຮະ? ໄປຖ້າເອົາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ຂ້ອຍຍັງເຫັນໜໍ່ໄມ້ຢູ່. ເຂົ້າຕາຂ້ອຍ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ສະດວງຫັກມາ ຍັງຢູ່ເນາະ ສະດວງເອົາບໍ່ໄດ້. ຄັນຊິຖິ້ມບ້ອງມັນກໍເສຍດາຍເນາະ ບ້ອງມັນກໍມີແຕ່ອັນຍາວໆ ອັນງາມໆເນາະ. ແກງໜໍ່ໄມ້ຍາມນີ້ແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນໆເນາະຍາມນີ້. ໂອ້ຍ ໄປຖ່າຍຢູ່ຫັ້ນແລ້ວ ຍັງຊິຂຸດຈິຫຼໍ່ຢູ່. ເຈົ້າຄືຫາໄວແທ້? ຂ້ອຍຍັງຫັກໜໍ່ໄມ້ຢູ່. ເຕັມຄຸສະດວງແລ້ວເນາະ.
มันใหญ่โพดฮักก็บ่อยากได้เนาะ สะดวงบ่แฮง ใส่ เพื่อสิฮักได้เนี่ยสะดวงใส่แฮงบักหลายๆเนาะ มันแข็ง ก็บ่ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง มีแต่ไปหาจิหล่อ บ่ได้หาหน่อไม้จักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็เลยคิดอยากแกงหน่อไม้ ก็เลยพากันมาหา หาไปขายก็ได้เนาะ ถ้าเฮาอยากขาย แต่สะดวกหาไปแต่ละเทื่อก็บ่ได้ขาย มีแต่เอาเมือกินเองเนาะ ยัง ยัง ยังบ่แล้ว เต็มคู่แล้ว ยัง กำลังสิแล้ว อ๋อ พี่น้อง สาวดวงได้เต็มขู่เลยเนาะ ก็สิพากันเมือเลยเนาะ อีกหาอีกจักเล็กจักน้อยก็พากันเมือเลยเนาะ โดยนี่เนาะ สาวดวงก็หาหน่อไม้ได้หลายเลยเนาะ ก็สิพากันเมือเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดย โอ้ ทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็ได้พอแกงเลยในกระต่าเพิ่นเนาะ โดย
หาแล้ว
หาแล้ว จากคลิปนี้สาวดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โดยขอบบุญขอบคุณ FC สุผู้สุคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยจากคลิปนี้สาวดวงขอตัวไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี